คุณเคยสงสัยไหมว่าทางเดินโบราณที่เต็มไปด้วยฝุ่น สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของอารยธรรมได้อย่างไร เส้นทางสายไหมนั้นมากกว่าทางการค้า มันคือกิจกรรมที่เต็มไปด้วยความคิดนวัตกรรม และความเชื่อที่เชื่อมโยงตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกัน เมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมา ในสมัยราชวงศ์ฮั่นในประเทศจีนราวปี 130 ก่อนคริสต์ศักราช และนักสำรวจเช่นจางเจี้ยนได้ออกเดินทางสร้างความเชื่อมโยงกับอาณาจักรที่ห่างไกล โดยเปิดเป็นทางเดินที่กลายเป็นเส้นทางสายไหมเครือข่ายที่มีความสำคัญทั้งด้านการค้าและวัฒนธรรม สินค้าอย่างไหม เครื่องเทศ และนวัตกรรมเช่นการผลิตกระดาษได้เดินทางไปทั่วโลก แลกเปลี่ยนทั้งวัตถุและความคิด ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมและศาสนา เส้นทางสายไหมทำให้เราต้องระลึกถึงความเข้าใจและความเชื่อมโยงที่มีต่อกัน แต่ในขณะเดียวกันมันก็นำมาซึ่งโรคร้ายเช่นกาฬโรค แต่อีกด้านหนึ่งมันยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับโครงการเช่น โปรเจกต์เส้นทางสายไหมของโยโยมา และโครงการ One Belt One Road ของจีน ปัจจุบันเส้นทางสายไหมยังคงเป็นบทที่น่าจดจำในประวัติศาสตร์ของเรา เป็นหลักฐานในความอยากรู้และความพยายามในการเชื่อมโยงที่ไม่มีวันสิ้นสุด ดังนั้นมาติดตาม Hidden Timelines เพื่อค้นหาความน่าสนใจ และเรื่องราวที่น่าทึ่งในประวัติศาสตร์กันเถอะ